สวัสดีครับผม วันนี้พาทุกท่านมา ไหว้พระอยู่ที่ วัดล้านขวดนะครับผมอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม เป็น ตัวนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งนะครับผม ในตัวอำเภอขุนหาญนะครับผมตัวนี้อยู่ใน ตัวอำเภอเลยนะครับผม ถ้ามานี้จะมาทางเส้น2128นะครับผมเส้นมาทางบ้าน ด่านบ้านโนนสูงนะครับผมเส้นทางนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่จะแวะมา เที่ยวนะครับผม เป็นสิ่งแปลกใหม่ ที่ อยู่ทาง นี้นะครับผม สร้างด้วยขวด ไม่มีส่วนประกอบด้วยนะครับผมขวดผสม แต่เนื่องจาก หลายๆปัจจัยนะครับผม สถานที่แห่งนี้ก็ นี่ครับ ขวดแตกเยอะเหมือนกันนะ มันก็ตามกาลเวลาเนาะครับผมก็ นี่ครับ อันนี้เป็นวัดล้านขวดนะครับผม ท่านใดที่ สนใจอยากมาเที่ยวนะครับผม นี่ครับผม ครับ นี่เป็นวัดล้านขวดนะครับ จะมีพระพุทธรูปเป็นหยกนะครับ พระประธานแล้วก็นอกจากนี้ก็จะประดับด้วยฝา ของขวด น้ำ ชูกำลังนะครับผม แล้วก็ ขวดที่ เป็นขวด จากการเก็บมานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นทางออกก็จะไปแบบนี้ครับผม ทีนี้ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับผม มันตรงนี้ก็จะเป็น หาเหมือนกันนะครับ สนใจก็ มาท่องเที่ยวได้นะครับผม อยู่ที่ นี่ครับ ตั้งอยู่ที่ บ้าน เรียกทุกมาจากไหนซอกลี อยู่ที่บ้านซอกลีนะครับผม ติดกับบ้านด่าน แล้วก็ก่อนถึงบ้านโนนสูงนะครับผม ถ้าเลยปตท.มานิดนึงครับผมแล้วก็เลี้ยวขวามานะครับผม มันจะเป็นสี่แยกตรงนั้นนะครับ โอเคครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ครับ สวัสดีครับผม